หน้าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น Royal นะใน G-BT02 นะมาที่เกรด skill นี้เลยนะมี skill นะ auto วี ซี counter blast สองไม่อยู่ในนี้โจมตี vanguard ถ้าจำนวนการ์ด damage zone คู่แข่งมีสี่ใบหรือน้อยกว่า และถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีห้าใบหรือมากกว่านะจ่ายค่า cost นะต้อง vanguard ของคู่แข่งหนึ่งใบสร้างความเสียหายให้คู่แข่งหนึ่ง damage damage check ตามปกตินะครับ เอาต่อไป เกรดสองนะมี skill นะ auto Generation Break หนึ่งนะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งไม่ได้เข้าสู่ช่อง อาร์ ซี ถ้ามัน ถ้ามี vanguard เป็นเกรดสามสูงกว่าที่มีคำว่าเอาไม้นะ และชื่อการ์ดสามารถใช้คอร์สค้นหาการ์ดที่หนึ่งเกรดสองที่ไม่ใช่ตัวนี้นะ จากกองการ์ดหนึ่งใบ จากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบของช่อง อาร์ ซี จะสลับกองการ์ดคุณและอยู่ในนั้นได้รับ power บวกสองพันจบ turn นะ ต่อไปเป็นเกรดศูนย์นะ auto อาร์ ซี นะอยู่ในนี้เข้าสู่ soul นะ เมื่อ vanguard คุณโจมตีถ้า vanguard คุณมีคำว่าเอามาเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า จะขอจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบแล้วรับ power บวกห้าพันนะไอ้นี่มันก๊อปของเกียร์โคดิเคิลมาหรอเนี่ย auto soul blast หนึ่งไม่อยู่ในนี้เข้าสู่ช่อง อาร์ ซี จากกองการ์ดคุณสามารถจ่ายคอร์สถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ อันนี้มันก๊อปโจเซฟในโกมา auto soul blast การ์ดที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดไม่อยู่ในนี้ intercept ถ้าจำนวน rear guard ที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดของคุณมีสามใบหรือมากกว่า สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายอยู่ในนี้ได้รับ shield บวกหนึ่งหมื่นอันนี้มัน พี จี เทียมนี่หว่า เพลงหนึ่งนะ auto rest unit นี้มันจะได้เข้าสู่ช่อง อาร์ ซี ถ้าจำนวน rear guard ที่มีคำว่า Jewel Knight ในชื่อการ์ดของคุณมีสามใบหรือมากกว่าจ่ายค่า cost เลือก rear guard ที่มีคำว่า Jewel Knight หนึ่งใบในชื่อการ์ดของคุณอยู่ในนั้นบวกหนึ่งหมื่นเฮ้ยโกง อ่ามันเป็นซับสาย Jewel Knight นิดหนึ่งนะ แล้วก็เอาไม้นิดหนึ่ง ฮะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะบ๊ายบาย